กลับมาที่สนามไร่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายนะครับ และนี่คือบรรยากาศโดยรอบเราต้อง บอกเลยนะครับว่าในสนามของเราอย่างที่ได้พูดอยู่บ่อยๆนะครับว่า นะฮะสถานที่จัดของเรานะครับคือไร่สิงห์ปาร์คนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับด้วยพื้นที่กว่า 8,000 ไร่มากมายด้วยพืชพันธุ์ต่างๆนะครับที่ขึ้น ตามเนินเขาต่างๆ เราจะเห็นนะครับมองเห็นตรงนี้นะครับ แล้วในส่วนนี้ก็เป็นสถานที่ที่ แห่งการรักษาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็ธรรมชาตินะครับ บรรยากาศสนามนี้แล้วก็ในส่วนของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เราเน้นย้ำทีมแข่งนักแข่งทุกคนนะครับ ต้องรักษาความสะอาด ไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมหลงเหลือจากการแข่งขันเลยนะครับ เราจะเน้นย้ำให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าในสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาตินั้นนะครับ เราทุกคนต้องรักษาด้วยกันครับ เชิญคุณนัทครับ
เอาละครับในรุ่นนี้คือรุ่น 50 cc ครับ KIDCROSS ครับกล้องมาจับอยู่ที่ นี่ครับหมายเลข 157 ครับชัดพันธ์กันทวงศ์ครับจากจังหวัดลำพูนครับ ถัดมาครับเป็นหมายเลข 38 ครับปรัชญาแสงมณีน้องมีตังครับจากแสงมณีมอเตอร์ครอสอีเดมิสึจันทบุรี หมายเลข 8 ครับคนนี้ครับพระสิทธิ์มหาวันน้องข้าวปั้นจากเสโมบายเชียงราย หมายเลข 498 ธนกิจนุบำรุงเจ้าโชกุลครับ JC Brand Friday ลุงเศษซีฟู้ดจันทบุรี หมายเลข 55 ศิวพัฒน์ช่วยรำน้องแมทธิวครับ จากพิธีลูบิแคน19ช็อป EV เฮียโด วัชระปัญจมูลจันทบุรีและ 311 ครับ นั่นคือลูกัสชัยอนันต์รมพันธ์ฮันเตอร์อีปอนไทยแลนด์จันทบุรีครับ มาที่ 114 เศรษฐพัฒน์สมนาน้องไต้ฝุ่นครับ กับอคิราเชียงแสนทีมเชียงราย 31 ชานนท์รื่นรวยน้องชานนท์ครับ ป้าจีขนุนหวานละมุนออแกไนประจวบคีรีขันธ์ หมายเลข 14 ครับกฤษดาวราราชสันซ่าจากวังน้อยมรครอสพีทีดีลูบิแคนปราจีนบุรี 888 ครับพากินรึกหากิจครับจากระยอง หมายเลข 18 ปกรณ์โตกิรีเจ้าไอคิวครับกำนันเขียวโตกิรีชลบุรีทีมชลบุรี 57 ครับนี่คือธนพัฒน์พรหมเศรษฐ์ครับจากลำพูน เอาละครับ แล้วก็นี่ครับเกมความมันในรุ่นน้องๆหนูๆครับคิดครอส50 cc อายุไม่เกิน 9 ขวบครับ รวม2รุ่นเลยทีเดียวครับนี่คือเกมความมัน ความสะใจของน้องๆหนูๆครับป้าย Engine Start นั้นชูขึ้นแล้วครับ นักแข่งทุกคนนั้นค่อนข้างที่จะพร้อมเลยทีเดียวน้องๆหนูๆนี้ต้องบอกว่าผ่านการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีครับ โดยที่ มีในเรื่องของการฝึกอบรมเขาเรียกว่า
ต้องเป็น FMSCT KIDCROSS Academy นะครับ โดยมีทั้งในส่วนของโค้ชหลาย ๆ คนนะครับ ร่วมอบรมให้กับนักแข่ง แล้วก็ทั้งในส่วนของวิทยาศาสตร์การกีฬาในการดูแลโภชนาการในเรื่องอาหารการกิน แล้วก็การยืดเหยียดนะครับ โดยเฉพาะในส่วนนี้ต้องบอกว่าน้องเหนือเมฆอรัญชัยประยงรัตน์นั้นก็ได้รับการดูแลนะฮะจากวิทยาศาสตร์การกีฬาไปในเรื่องของการกายภาพบำบัดสำหรับแขนสองข้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะต่อติดนะครับ แต่ว่าในส่วนของกล้ามเนื้อที่เสียหายไปเนี่ยต้องไปกายภาพบำบัดนะครับ ก็ขอให้น้องเหนือเมฆอรัญชัยประยงรัตน์นะครับ กลับมาแข่งขันกับเราในสนามหน้าให้ทันแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับ
เอาละครับเริ่มแล้วครับเอาละครับปล่อยตัวออกมาแล้วครับนักแข่งในรุ่นนี้จับตาดูครับว่าใครจะออกเป็นผู้นำครับเอาละครับเริ่มที่จะเห็นแล้วครับว่าผู้นำณขณะนี้เป็นใครกันบ้างครับมาแล้วครับเอาละครับมาแล้วครับหมายเลข14ครับขึ้นมาแล้วครับหมายเลข14นั่นคือกฤษดาวราราชครับวังน้อยมอเตอร์ครอสทีม PTT ลูบิแคนมาแล้วครับในตำแหน่งผู้นำณขณะนี้ครับสำหรับกฤษดาวราราชครับ เอาพลาดล้มลงไปครับมีหนึ่งคันพลาดล้มลงไปแล้วครับ โอ้โหเอาแล้วติดกันอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหกฤษดาวราราชก็พลาดไปด้วยครับ ตอนนี้ เปลี่ยนผู้นำแล้วครับน่าจะเป็น18ณขณะนี้ครับปกรณ์โตคีรีเจ้าไอคิวครับกำนันเขียวโตคีรีชลบุรีทีมครับกล้องจับอยู่ณขณะนี้นะครับเป็นผู้นำครับ พลาด ลงไปครับสำหรับที่ผู้นำออกมาครับกลายเป็นหมายเลข18ครับปกรณ์โตคีรีไอคิวครับกำนันเขียวโตคีรีชลบุรีทีม ตามด้วยเอาละครับพลาดมาแล้วก็มาไล่คืนตำแหน่งครับอยู่ในตำแหน่งที่3ณขณะนี้สำหรับกฤษดาวราราชและตำแหน่งที่2เป็นหมายเลข55นั่นคือศิวพัฒน์ช่วยรำเจ้าแมทธิวครับจาก PTT ลูบิแคน195ช็อปเอาพลาดล้มไปอีกคันครับสำหรับหมายเลข88ครับนะ หมายเลข38ครับน้องมีตังครับเอาแล้วครับเรียกตำแหน่งคืนมาเรียบร้อยครับโอ้โหหมายเลข14นั้นเรียกตำแหน่งคืนแต่ก็นี่ครับพลาดล้มลงไปครับ ไม่เป็นไรครับหมายเลขเบอร์นั้นเรายังไม่เห็นครับเอาเป็นว่ามาดูกันต่อครับเกมความมันในรุ่นนี้ครับมีการสลับสับเปลี่ยนกันไป หมายเลข114ที่ผ่านตาเมื่อสักครู่นั่นคือเศรษฐพัฒน์สมนาเจ้าไต้ฝุ่นครับ
โตคีรีครับ
โอ้โห เอาละครับผู้นำณขณะนี้หมายเลข14นั้นเรียกตำแหน่งคืนมาได้อีกแล้วครับมาเป็นผู้นำกลุ่มณขณะนี้สำหรับกฤษดาวราราชวังน้อยมอเตอร์ครอส PTT ลูบิแคนจากปราจีนบุรี นี่ครับ โอ้โห และก็ตามด้วยหมายเลข18ครับ หมายเลข18ปกรณ์โตคีรี อยู่ในตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3นั้นเป็นหมายเลข 55ครับหมายเลข55ศิวพัฒน์ช่วยรำครับเจ้าแมทธิวนั้นอยู่ในตำแหน่งที่3และตำแหน่งที่4นะครับตามติดเข้ามาครับนี่ครับหมายเลข10ครับชาญเดชจิตจริงครับ
โล แล้ว เอาละครับฟีฟ่ามาที่4แต่ตอนนี้ประกรณ์โตครีนะครับมาต้องบอกว่าผู้ใหญ่เขียวโตคีรีนี่ลุ้นเลยนะ
มาแล้วครับ ครับ
โอ้โหพอตระกูลโตคีรีมาเนี่ยรับรองเต้นทั้งบ้านอ๋อ เอาละครับไอคิวประกรณ์โตคีรีตอนนี้มาดูมาเรียบๆนิ่มๆครับในขณะที่ตามหลังมาติดๆโอ้โห
เอาละครับตอนนี้ครับชาญเดชจิตจริงนั้นไล่ตำแหน่งขึ้นมาอีกตำแหน่งครับทำให้ตำแหน่ง55นั้นพลัดลงไปครับ
เอาแซงไปแล้วครับฟีฟ่าแซงประกรณ์โตคีรีขึ้นไปนะสำหรับแมทธิวก็ต้องตามหลังประกรณ์โตคีรีครับแม่วันนี้ประกรณ์โตคีรีไปนิ่งๆเรียบๆครับไม่รีบร้อนไม่รีบร้อน โอ้แมทธิวนี่ก็ลุกขึ้นมาไล่เลยนะตอนนี้ เรามาดูนะจะเห็นว่าตอนนี้ในกลุ่มนี่ตัวจี๊ดทั้งหมดเลยนะครับก็ต้องขอบคุณในส่วนของ
ใช่ครับ
FMSCT KIDCROSS Academy นะฮะ โอ้โหสร้างสรรค์นักแข่งขึ้นมาในตัวจี๊ดล้วนๆเลยนะแต่ละคนก็ได้รับทั้งความรู้วิทยาศาสตร์ทางการกีฬาด้วยนะทั้งในส่วนของโภชนาการการยืดเหยียดแล้วก็การดูแลร่างกายนะครับพร้อมทั้งจิตวิทยาในการดูแลนะครับสำหรับผู้ปกครองด้วย
เอาครับหมายเลข114ครับเศรษฐพัฒน์สมนาครับกำลังจะไล่เรียกตำแหน่งขึ้นมาครับตำแหน่งที่อยู่ด้านหน้าเขานั่นคือปกรณ์โตคีรีครับ114นั้นต้องบอกว่า เป็นเจ้าถิ่นเจ้าที่ครับสำหรับเศรษฐพัฒน์สมนาเจ้าไต้ฝุ่นครับนี่เจ้าไต้ฝุ่นนั้นอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ด้านหลังของปกรณ์โตคีรีและกำลังติดลายในขึ้นมาครับเบียดลายในขึ้นมาจะขึ้นได้หรือไม่สำหรับเจ้าไต้ฝุ่นครับยังไม่ได้ครับปกรณ์โตคีรีนั้นยังเหนียวแน่นครับด้านหน้าของเขา โอ้โห นี่ครับศิวพัฒน์ช่วยรำครับศิวพัฒน์ช่วยรำ เอามาแล้วครับพลาดล้มลงไปครับสำหรับหมายเลข157ชัดพันธ์กันทะวงศ์ครับนี่จากลำพูน ยังต่อเนื่องกันไปครับสำหรับนี่ครับศิวพัฒน์ช่วยรำหมายเลข55ครับแซงตำแหน่งปกรณ์โตคีรีขึ้นมาครับ เอาละครับมาแล้วครับผู้นำณขณะนี้ก็ยังเป็นคนเดิมนะฮะ ตามด้วยชาญเดชจิตจริงตำแหน่งที่3นั้นก็ยังเป็น55คนเดิมครับตำแหน่งที่4นั้นก็เป็นปกรณ์โตคีรีตำแหน่งที่5นั้นคือเจ้าไต้ฝุ่นครับ เจ้าไต้ฝุ่นก็คือเศรษฐพัฒน์สมนา เอาละครับเหลือเพียง2รอบเศษเท่านั้นครับณขณะนี้ครับ เอาละครับไม่สามารถที่จะขึ้นได้ครับสำหรับเจ้าไต้ฝุ่นครับเจ้าไต้ฝุ่นนั้นไล่หมายเลข18นะครับนั่นคือเจ้าปกรณ์โตคีรีครับ พยายามที่จะไล่ขึ้นมาต้องบอกว่าเจ้าถิ่นเลยทีเดียวสำหรับหมายเลข114นั่นคือเศรษฐพัฒน์สมนาครับอคิราเชียงแสนทีม พ่อเลี้ยงต่อเชียงแสนครับนี่ผู้นำครับหมายเลข14ครับกฤษดาวราราชจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีม PTT ลูบิแคนปราจีนบุรีหลังจากที่พลาดล้มลงไปในช่วงแรกนะครับทำให้ตำแหน่งนั้นมีสลับสับเปลี่ยนนะครับแล้วเขาก็สามารถที่จะเรียกตำแหน่งคืนขึ้นมาได้ นะฮะภายในเวลาอันรวดเร็วสำหรับกฤษดาวราราช นี่ฮะหมายเลข14ที่ทุกท่านเห็นอยู่ณขณะนี้ครับก็ต้องบอกว่าฝีไม้ลายมือนั้นฉกาจฉกรรจ์เลยทีเดียว เอาละครับพลาดล้มไปอีกหนึ่งคันสำหรับหมายเลข57ครับธนพัฒน์พรหมเศรษฐ์จากลำพูน กล้องมาอยู่ที่ผู้นำ นะครับผู้นำก็ยังเป็นเขาคนเดิมวังน้อยมอเตอร์ครอสทีม PTT ลูบิแคนนั่นคือกฤษดาวราราช นี่ครับ รวดเร็วทันใจเลยทีเดียวพลาดล้มลงไปก็ยังเรียกตำแหน่งคืนได้อย่างรวดเร็วต้องบอกว่า นี่ครับผ่านการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีและก็ ที่สำคัญครับความเร็ว ความแรงของเขาเนี่ยเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าอ้าวโหโอ้โหเกือบไปครับนี่ไงสะบัดซ้ายสะบัดขวาสำหรับหมายเลข14กฤษดาวราราชครับแม่ต้องบอกว่า จะแจกแต้มจะแตกตำแหน่งอีกก็คงจะไม่ได้แล้วครับสำหรับกฤษดาวราราชครับพลาดล้มแล้วไปหนึ่งรอบครับอีกรอบที่สองนี้ มีค้อนแน่นอนครับสำหรับกฤษดาวราราชครับ
เราจะสังเกตนะครับในการขับขี่ที่ผ่านการอบรมของ FMSCT KIDCROSS Academy นะนักแข่งนี่จะมีลักษณะของท่าทางการขับขี่นะครับ แล้วก็การเรียกว่าการยืนนะฮะการจัดท่านะฮะแล้วก็ระบบการหายใจนะครับในช่วงของเวลาของการขับขี่ให้นักแข่งนั้นหายใจนะครับผ่อนสั้นและผ่อนยาวอะไรหลายๆอย่างนะครับ ทั้งในส่วนของจิตวิทยาของการกีฬาด้วยนะครับ โดยการกีฬาประเทศไทยก็ให้การสนับสนุนนะครับส่งโค้ชโจ้นะฮะมาอบรมนะครับ ทั้งในส่วนของด้านจิตวิทยาการกีฬาด้วยนะครับ หลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับ เด็กๆเอ้ย
เอาโห กองกันอยู่ตรงนี้ครับ498ธนกิจนุบำรุงเจ้าโชกุนครับจาก JC แบรนด์ฟลายเดย์ลุงเศษซีฟู้ด นะครับโอ้โหนี่ครับกลับมาที่ผู้นำอีกครั้งครับสำหรับกฤษดาวราราช เหนียวหนึบเลยทีเดียวนะฮะความรวดเร็วในการขับขี่ต้องบอกว่าเร็วแรงนะฮะทิ้งห่างคู่แข่งอย่าง ขาดไปเลยครับสำหรับหมายเลข14ครับกฤษดาวราราชครับ โอ้นักแข่งในรุ่นนี้ต้องบอกว่าท่านผู้ปกครองทุกคนนั้นก็โอ้โหต่าง กรี๊ดกันทั้งสนามครับนอกรอบครับนอกรอบหมายเลข8นั่นก็คือพระสิทธิ์ มหาวันเข้าปั้นครับเสโมบายจากเชียงรายนี่ฮะพยายามที่จะนอกรอบแต่ยังไม่ได้หลบให้นะครับเพราะว่าลายมีลายเดียวตอนนี้ครับก็พยายามหลบครับนี่ฮะโอ้โหออกลายกว้างไป กฤษดาวราราชก็อาศัยลายในครับในการที่จะเข้าในนอกรอบผ่านมาได้อย่างสำเร็จครับสำหรับนอกรอบหมายเลข8นะครับ ประสิทธิ์มหาวันเจ้าเก้าปั้นครับจากเชียงราย ผู้นำก็ยังเป็นเขาคนเดิมนี่ฮะกล้องยังผ่าน พ่อของนักแข่งนะครับก็เจ้าไต้ฝุ่นครับ พอเลี้ยงต่อเชียงแสนนะฮะ เอาละครับผู้นำยังเป็นเขาอยู่ณขณะนี้ หมายเลข14กฤษดาวราราช วังน้อยมรกตทีม PTT ลูบิแคนปราจีนบุรีก็ยังคงเหนียวหนึบเหนียวแน่นครับในการรักษาตำแหน่งผู้นำเอาไว้ถึงแม้ว่าในช่วงแรกนั้นจะมีการลื่นล้มลงไปครับเสียตำแหน่งไปบ้างแต่ก็สามารถที่จะไล่เรียกตำแหน่งขึ้นมาได้เร็วอย่างรวดเร็วอ้าวนี่ครับพลาดล้มไปอีกแล้วครับหมายเลขตอง8ครับพากินตรึกหา กิจ จากระยองครับกลับมาที่ผู้นำอีกครั้งหนึ่ง ต้องบอกว่าเหลือเพียงไม่กี่อึดใจเท่านั้นครับสำหรับผู้นำณขณะนี้ครับกฤษดาวราราชครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีม ยังคงเหนียวแน่นเหนียวหนึบครับกองเชียร์ ทั้งที่นี่และอยู่ทางบ้านนั้นก็เอาแล้วครับธงหมากรุกนั้นโบกสะบัดให้กับเขาเรียบร้อยครับสำหรับหมายเลข14กฤษดาวราราชครับต้องขอแสดงความยินดีกับทีมวังน้อยด้วยนะครับก็นี่ฮะธงหมากรุกนั้นโบกสะบัดครับและอันดับต่อไปก็ นี่ครับผ่านอันดับเข้ามาครับก็ไล่เรียงลำดับขึ้นไปครับเดี๋ยวลำดับอย่างเป็นทางการนั้นเดี๋ยวเราก็พักไปชมผู้อุปถัมภ์รายการสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมา พบกับ การมอบรางวัลครับ
กลับมาที่สนามไร่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายนะครับ รุ่นนี้ก็ต้องขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าต้องบอกว่ามี 7 ขวบนะครับลงร่วมทำการแข่งขันด้วย แล้วก็ 9 ขวบด้วยนะครับ สนามที่นี่ก็ต้องบอกว่าเด็กๆ ทุกคนผู้ปกครองนี่ยกทีมมาเลยนะฮะโดยเฉพาะสถานที่สวยๆแบบนี้ขาดเสียไม่ได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านผอ.ชลันดาชอบจิตครับ ก็ท่านเป็นผู้อำนวยการกองบริหารงาน และประเมินผลกีฬาอาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ สวัสดีครับ จะให้เกียรติมอบในรุ่น 9 ขวบ เมื่อสักครู่นี้เห็นคุณพ่อบอกธนกิจสิทธิ์เทอร์โบเข้าที่ 5 เสียงเฮลั่นเลยครับสำหรับธนกิจสิทธิ์เทอร์โบ ธนกิจนุบำรุงนะครับก็เป็นตำแหน่งที่ 5 ไปตรงนี้นะครับจาก JC Blade JC Blade ฟินเดนะฮะฟินเดลุงเสซีฟู้ดจันทบุรีครับ ตำแหน่งที่ 4 นะครับ มานะบอกกองเชียร์เชียร์หน่อยประกรณ์โตกิรีไอคิว นะฮะโอ้โหจากกำนันเขียวโตคิรีชลบุรีทีมนะครับอายุน้อยร้อยล้านกันทั้งนั้นเลยส่วนตำแหน่งที่ 3 ไม่น่าเชื่อครับเด็กเหนือของเราเศรษฐพัฒน์สมนา อภิลาเชียงแสนทีมนะครับทีมไต้ฝุ่นนะครับน้องไต้ฝุ่นนะครับอิเดมิสื่อมอบให้ด้วยนะครับและยังมีหมวกของสมเกียรติจันทามอบให้ด้วยมีลายเซ็นตรงนี้ด้วยนะครับ และก็ตำแหน่งรองชนะเลิศ อย่าส่งเสียงนะอย่าส่งเสียง ฟีฟ่าชั้นเด็ดจริง YMR เจ๊หน่อยอิเดมิสึชลบุรีนะครับและเช่นเคยนะครับมีหมวกของพี่ก้องด้วยบอกเฉยๆแล้วเพราะว่าพี่ก้องอยู่ข้างบ้าน <laughs> โอ้โหนี่นะหมวกของสมเกียรติจันทานะครับลายเซ็นให้ด้วย และตัวจี๊ดจี๊ดจริงๆจี๊ดจริงๆซันซ่าคริสดาวาราราช วังน้อยโมโตครอสพีทีทีลูบิแคนปราจีนบุรีนะครับพร้อมหมวกมอบให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับโอ้โหมีเอเดมิสื่อมอบให้ด้วยนะครับ ขยับเข้ามานิดนึงผอ.ขยับเข้ามานิดนึงครับอยู่ด้านข้างก็ได้ครับ อยู่ด้านข้างผอ.นะเชิญคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้วยอย่ากอดธนกิจบ่อยนะธนกิจน่ารัก <laughs> ธนกิจนุบำรุงนะฮะนี่เลยและนี่คือ1 2 3 4 5เอ้าสู้ ยินดีด้วยครับ แล้ว7 ขวบพร้อมยัง7 ขวบพร้อมไหม อ่ะถ้างั้น9 ขวบลง นี่มาที่7 ขวบเลย ไม่รู้ไอ้เรื่องผ่าเครื่องเป็นหน้าที่ของช่างแล้วกันอ้าว5 อันดับเรามาดูซิว่า5 อันดับจะมีใครบ้าง ต้องมาดูตรงนี้เดินมานี่ลูกัสละเห็น อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปฟีฟ่ามันซันซ่า ถ่ายรูปพอแล้ว ถ่ายเยอะเปลืองเวลา ลงเร็วเก่งแล้ว <laughs> อ่ะอุ้ย ที่หนึ่งเหรอ ที่สอง ว้า โอ้โห น้องนนท์นะครับ และที่สามครับตำแหน่งที่สามหมายเลข38น้องมีตังมีตังอ่ะ มีตังนี่ไงมาดิลูก งงเกาหัวยิกยิก มาเลยลูก38ใช่ไหมล่ะ ฮะเบอร์อะไรฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
311 318
อ่ะเดี๋ยวน้องมีตังที่4นะลูกขอที่3ครับมาที่3ก่อนสำหรับหมายเลข8น้องประสิทธิ์มหาวันนะครับหมอขอโทษด้วยนะฮะบางทีหูแว่วๆวอเสียงขาดหายบ้าง แล้วก็ที่4นะครับเป็นของหมายเลข38นะครับปรัชญาแสงมณีเนาะ รู้ดีนี่รู้ดีกว่าลุงตู่อีก แล้วก็ที่5หมายเลข157อยู่ไหมฮะ ถูกไหมฮะคุณจอย หมายเลข57เหรอ ที่5หมายเลข57ครับ อ่ะเอาตามที่ผู้ปกครองเห็นชอบเนาะ เดี๋ยวผลยังไงก็เดี๋ยวไปเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้อ่ะไม่เป็นไรนะครับขออนุญาตต้องขออภัยด้วยนะครับ เราจะมามอบหมายเลข57เนาะ ตำแหน่งที่5กันก่อนเลยนะครับสำหรับธนพัฒน์พรหมเศรษฐ์ถูกไหมครับ ถูกต้องเอาปรบมือ โอ้ยมีตังนี่คุณย่ามาไหมลูก มาเหรอ และตำแหน่งที่4ครับน้องมีตัง ปรัชญาแสงมณีบอกคุณย่ามาด้วย นี่ถ้าสนามแห้งนะคุณย่ามาแจกตังน้องมีตังยิ้มไหนยิ้มนี่ ลิ้นแลบออกมาเชียว <laughs> ส่วนตำแหน่งที่3นี่เลยนะฮะสำหรับหมายเลขอะไรลูก หมายเลข8นะครับสำหรับพระสิทธิ์มหาวันถูกต้องเนาะเอาตามนี้ก่อนนะครับ ตามนี้ก่อนเราไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับมีเดมีสื่อมอบให้ด้วยและน้องนนท์อย่าเพิ่งคุยที่ฟังลุงตู่ก่อนใช่ไหมชานนท์ลุ่นรวย นี่อ้าวชานนท์ลุ่นรวยป้าจีขนุนหวานละมุนออแกไนนะครับ และชนะเลิศ ไม่น่าเชื่อเลย นี่ลูกัส ไทยนั่นเริ่มพัน ครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ยครั้งแรกหรือเปล่าฮะชายาลมพันธ์ครั้งแรกว่า โอ้ยที่ห้าแล้วที่ <laughs> เข้าที่หนึ่งตลอดอ๋อรุ่นนี้7 ขวบเนาะอ่ะดังนี้นะครับเดี๋ยวอนุญาตเก็บภาพเดี๋ยวผลการแข่งขันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆกับคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งเนาะเอาปรบมือให้กับเด็กๆ7 ขวบด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะฮะคิดถึงคุณย่ามากเลยน้องมีตัง <laughs> หยุดเห็นไหมประกาศสิทธิ์ นี่เลย เอาเซลฟี่1 2 3แชร์ <laughs> เอาอีกรูปอีกรูป1 2 3แชร์ อ้าวยินดีด้วยครับกับทุกคนครับเดี๋ยวไปพบกับคุณนัทคนเบื้องหลังกันต่อเลยครับ